เอาละครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้มาพบกับผม BewzXD นะครับซึ่งในวันนี้อยู่ในเกม Roblox Map Anime Champions Simulator นั่นเองนะครับผมแล้วก็ในวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนทุกคนในการทำ quest หาหุ่นไล่กาเองนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะมาดูกันนะครับว่าหุ่นไล่กาทั้ง ห้า จุดเนี่ยอยู่ตรงไหนบ้างนะครับผมโอเคนะครับแต่ว่าก่อนที่จะไปดูคลิปเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม โอเคนะครับถ้าทุกคนพร้อมแล้วเดี๋ยวก็ไปชมกันเลยนะครับโอเคนะครับอย่างแรกเลยคือทุกคนต้องมาที่รับ quest ตรงที่ Crimson Rose ตรงนี้นะครับผมพอเรารับ quest นะครับมันก็จะขึ้นด้านขวามือให้เราไปหาหุ่นไล่กานะครับผมเดี๋ยวผมก็จะพามาดูนะครับว่าหุ่นไล่กาทั้งห้าตัวเนี่ยอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ โอเคเดี๋ยวไปพร้อมๆกันเลยนะ อย่างแรกเลยเนี่ยผมแนะนำให้ทุกคนมี jetpack ก่อนนะครับผมอ่า พอหลังจากที่เรามี jetpack แล้วเนี่ยจุดแรกนะครับจะอยู่ตรงใกล้ๆกับ Crimson Rose เลยนะอยู่ตรงหลังคาตรงนี้นะครับผมอ่า บินมาตรงนี้เลยนะครับอ่านี่นะครับหุ่นไล่กาจะมีลักษณะเป็นหัวสีเขียวๆเรืองแสงนะครับผม แล้วเราก็เดินไปใกล้ๆแล้วก็กด E เพื่อเก็บนะอ่า ซึ่งเราก็จะได้ candy กับเอ่อ premium token มานะครับผมอ่าเป็นเจ้านี่นะเอาไว้สุ่มแบบ quirk อะไรประมาณนี้นะครับ อ่า จุดที่สองนะครับซึ่งจุดที่สองเนี่ยอยู่ตรงข้างหลัง machine ตรงนี้นะครับผมให้ทุกคนเนี่ยใช้ jetpack นะแล้วก็บินมาที่ซอกนี้เลยครับ อ่า ก็จะเห็นทางหุ่นไล่กาตรงนี้นะครับผม อ่าตรงนี้นะกด E เพื่อเก็บเลย อ่าอันนี้ก็จะได้เป็นน้ำยา luck boost มานะครับแล้วก็ premium token แล้วก็ candy นะ โอเคนะครับหลังจากที่เราเก็บจุดที่สองเสร็จแล้วเนี่ยมาดูจุดที่สามกันเลยนะครับผมจุดที่สามเนี่ยอยู่ตรงรีโลตรงนี้นะ อ่าอยู่ตรงป้ายตรงนี้เลยนะครับผมบอกเลยว่าง่ายมาก แล้วก็กด E เพื่อเก็บเลยนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ แล้วเราจะพาไปดูจุดที่สี่กันเลยนะครับซึ่งจุดที่สี่เนี่ยตามผมมาเลยนะครับ ซึ่งจุดที่สี่เนี่ยจะอยู่ตรงหน้า tower ตรงนี้นะครับผม อ่าแล้วให้เรามาที่ต้นไม้ตรงนี้นะเราก็จะเห็นหุ่นไล่กาตรงนี้นะครับผม อ่าถ้าดูมุมสูงก็จะเป็นประมาณนี้ อ่า หุ่นไล่กาก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ อ่าประมาณนี้นะครับผม ก็เป็นหน้าทางเข้าด้าน tower นะอยู่ตรงต้นไม้โอเคไม่น่ายากแล้วก็จุดสุดท้ายนะครับผมจุดที่ห้านะ ให้ทุกคนเนี่ยบินขึ้นมานะครับแล้วก็ออกด้านซ้ายมาตรงนี้นะครับ อ่าอยู่ใกล้ๆกับจุดเมื่อกี้เลยนะ อ่ามันก็จะอยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับ แล้วเรากด E เพื่อเก็บเลยบอกเลยว่าง่ายมาก หลังจากนั้นเนี่ยเราก็กด complete quest นะครับปึ๊บ อ่าแค่นี้แค่นี้เองนะครับเราก็จะได้ candy มาทั้งหมดประมาณแสนกว่าๆนะ อ่าแล้วกด confirm ไปอ่าจบแล้วนะครับผม บอกเลยว่าง่ายมากนะครับทุกคนสำหรับเอ่อหุ่นไล่กาห้าจุดนะ โอเคนะครับสำหรับใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ